หนึ่งในพื้นที่อันห่างไกลและป่ารกชัฏที่สุดในโลก ภายในเส้นทางน้ำเหล่านี้ มีสัตว์นักล่าที่ไม่ค่อยมีใครได้ยินชื่อ มันคือสัตว์ยุคโบราณ เลือดเย็น แต่เฉลียวฉลาด ไม่ค่อยมีใครรู้จักมัน เพราะมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าไปสำรวจที่นั่น แต่เมื่อเร็วๆนี้ได้มีมนุษย์เข้าไป และพวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง พวกเขาพบถ้ำลึกหลายแห่ง เต็มไปด้วยฝูงค้างคาว และสิ่งที่จ้องพวกเขาอยู่ ก็คือจระเข้ ซึ่งอาศัยอยู่ที่ใต้พื้นโลก จระเข้เหล่านี้มีผิวหนังสีส้มประหลาดและตาใหญ่โต บัดนี้กลุ่มนักสำรวจดั้งเดิมได้กลับมา เพื่อเผยความลับของจระเข้ถ้ำ